โอ้ยอย่ายิง เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
อ้าวขับรถชนเลยดีกว่า
โอ้ ยบอทโอ้ยตัวสุดท้ายแล้วบอทโอ้ย
ขับรถชนเลยดีกว่าพี่
ไปยืนล้อมมันแล้วถ่ายรูปคู่กันหน่อย เฮ้ยพาไปด้วยดี
เอาระเบิดปลาไหม
พาไปด้วยไปเต้นไปเต้นล้อมรอบมาหน่อยดิพี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ชัดคุ้มกันผม
ถือกระทะถือกระทะ ถือกระทะ แบงค์มายัง
ถ่ายรูปคู่
โอ้โห
โอ้ยแบงค์ แบงค์ยิงหน่อยแบงค์แบงค์
แบงค์
เฮ้ย
แบงค์
ทำไมพี่อนาถเลยวะ ทำให้ผมต้องผิดกฎ
ตัวเอเคนะ
เอเคสามเม็ดร่วง
ไปยืนให้เขาเป่าขนกัน